สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น จะเปิดบ่อใหม่พี่น้อง ทำทางลงไป kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด ต่ออย่างไง เอาเอาต่อออกก่อน เดี๋ยวทางรถหกล้อจะ รถดำจะ อ่ะ ค่อยงัดเด้อเอา อันนี้ปลูกมันเทศพี่น้อง ตอยางหรือตอมะพร้าว เดี๋ยวจะไปเปิดบ่อตรงนั้น เพื่อจะ เอาไว้รถยางครับ อ่ะ รากโสมตัวนี้ โอเค ขุดบ่ออยู่นู่นนะพี่น้อง เราทำทางลงไปก่อน โอ้ ช่วงหลัง แอล ซี ครับ โลโลเจ็ดแคเรียสองเนี่ย ค่อยๆลุยไปครับนะ โอ้เขาปลูกมันเทศ อุ้ย ไม่ รากเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเป็นภาคใต้นี่ขายได้ ซี เจ เจ เค ห้า วี Napco ครับสิบสี่ตันกับสองร้อยกิโลกรัม เอ้าโตหลายแท้ ดูว่าดำจะลงได้ไหม เพราะว่า ดินจะอ่อนนะครับเพราะว่าดินทราย นะ เบียดเบียดเจ็ดพัน ชั่วโมงครับ ช่วงล่างยังเต็มอยู่ อีซูซุครับ ซี เจ เจ โอ้ เจอโพนแล้วพี่น้องเอ้ย โพนอันหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ เอาต่อวะ โอ้ ทำทางครับรถไถต้องมีน้อง โอ้เจอตอไม้ <laughs> เจอตอยางอยู่ อ่ะ มาตอครับนะตอยางพารา ตอยางพารานี่เอาออกง่ายกว่ายูคาลิปตัสครับ โอ้รากแก้วเขาลึกนะ ก็ ยังไม่เคยทำอะไรเลย เจ็ดพัน ชั่วโมงครับนะ มีบุงกีจะ ดังนิดนึง เรียบร้อยครับ ทำทางรถดำเข้าไป ไม่แน่ใจว่าจะ ไปได้ไหม เพราะว่า ไม่ฝนเพิ่งหยุดได้ สี่ห้าวันเองพี่น้อง เนี่ยตรงนี้นี่ จะยุบไหมนี่ โอ้ แต่ว่าดินทรายไม่เป็นไรครับ ดินทรายรถดำก็จะ เดินได้อยู่ วิ่งได้อยู่ โอ้นี่ใครไม่เคยเห็นมันเทศไอ้น้องเนี่ย ต้องยกมือไหว้แล้วเนี่ย มันเทศครับ ค่อยเป็นค่อยไป เออ นี่ก็ปลวกครับนี่ปลวก ค่อยๆเซะไป เอ็ม ยู ห้าห้าเจ็ดศูนย์สองครับ ทำทางให้รถดำตามมา โอ้เฟรมก็ยังมีสติ๊กเกอร์อยู่เลย เหล็กสองแฉกพี่น้อง โรลเลอร์ยังเปรี้ยทุกลูกครับ โอ้ ตรงนี้แหละจะมีปัญหาไหมเพราะว่าที่มันต่ำมั้งนะ กลัวน้ำจะออกพี่น้อง อึ๊บโอ้ สังเกตเห็นว่าเขามีท่อสแตนเลสนะ ดูแลโดยอาริยะพี่น้อง ท่อสแตนเลสเอ่อกันสายไฟ โอ้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวดำจะดิ้นกัน เหมือนดินจะยังไม่พร้อมครับ หมายถึงว่า ยังแห้งไม่พอครับนะ เขาจะเพาะ น่าจะเพาะกล้าครับนะกล้ายาง ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองครับคูโบต้า อ่าทำ ก็ต้องมีมีรถมีรถไถนะครับหรือว่าแทรกเตอร์เนี่ยต้องมีครับน้องต้องมี ก็ช่วยทำทางอย่างนี้แหละ แล้วก็ดันดินกองครับ อ่า เอา หญ้าออกครับ แล้วก็ต้นยางพาราที่เพาะไว้ เดี๋ยวเพาะใหม่ครับ เออ ช่วยทำทางช่วยทำทาง จะเปิดบ่อประมาณหนึ่งไร่ครับ เพื่อเอาน้ำใช้ อ๋อ สายดันครับสายดัน เคลียริ่งน้องเคลียริ่งก่อน เว้ยโอ้โหเจองูป่าพี่น้องเอ้ย ตกใจหมดเลย งูป่าชอบกินปลาเอา ร่วมด้วยช่วยกัน จะเปิดตรงนี้หนึ่งไร่ น่าจะได้อยู่ครับ สี่มิลสี่มิลพี่น้อง อาริยะจัดให้ อ่าของต้นไทยเจริญนี่จะแปดพันชั่วโมงครับนะแปดพันชั่วโมง ก็เดี๋ยวจะ น่าจะช่วงธันวาน่าจะเปิดฤดูกาลครับนะ ทีมงานเสียทุนเพิ่มพูนทรัพย์คันนี้ เออ ทูโบเนี่ยจัดจ้านครับนะ อ่ะ นี่ย่าน้องย่าคอมมิวนิสต์ เกียร์ริ่งไปก่อน เก่งนิรภัยครับ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แข็งอยู่ครับแข็งอยู่ เออ ข้างล่างดินแข็งอยู่ครับ หลอดไฟห้าดวงด้วยกัน ข้างหลังก็ไฟท้ายครับ โกโกบิโก้ก็มีไฟท้ายค่ายเดียวครับนะ สามสิบสองสาขาทั่วประเทศ แทงดูครับ เออ อ่ะ เคลียริ่งโอ้ต้องมาขุดตรงนี้มี ก็ขุดไปเรื่อยๆครับนะตักดินไปด้วย เฉพาะยางเฉพาะยาง สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจ kobelco ก็อาริยะจัดให้ครับนะ นี่จะ เจ็ดพัน ชั่วโมงแล้วยังหล่อเฟี้ยวเลย เป็นตัวท็อปนะครับรุ่น สิบเอ็ด <laughs> โอ้แก แกไม่ประมาทครับนะ ไอ้ที่แทงดูเพื่อให้รถดำนะครับรถดำจะวิ่งได้ไหม นะครับเพราะว่าไม่มีดินแข็งปูนั่นเนี่ย แต่ถ้าขุดไปเจอดินดานก็ ถือว่าดีครับนะ อ่ะช่วยกันแคริ่ง รถไถจะเร็วกว่าด้วยซ้ำครับนะ ดินยังเปียกอยู่เลยพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ